เราพักกันสักครู่หนึ่งยังคงเจาะลึกประเด็นประเด็นดีลลับฮ่องกงที่คุณจตุพรเองก็บอกว่าไม่เชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองดูซิที่เขาบอกมีสมการก้าวไกลยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านภายใต้เงื่อนไขที่บอกว่าต้องไม่มีพรรคสองลุงเนี่ยนะคะในขณะเดียวกันต้องเกาะติดด้วยใครที่ไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะไม่กลับบ้านแต่มีกลุ่มหนึ่งเขาก็รอต้อนรับสนับสนุนบอกเลยว่าเดี๋ยวจะยกทัพไปต้อนรับที่สนามบินดอนเมืองและจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมเย็นนี้ที่แยกอโศกนำโดยบก.ลายจุดด้วยนะคะช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดายสั่งซื้อได้ทาง call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า
บริษัท ริช เอสเธติค จำกัด ผู้นำเข้าเครื่องมือแพทย์ที่มีประสบการณ์ในวงการธุรกิจความงามและการแพทย์ไทย เปิดตัว iThread Code จากประเทศเกาหลี ด้วยนวัตกรรมการปรับรูปหน้าให้กระชับ ด้วยไหมละลายตัวใหม่ล่าสุด ให้ผลลัพธ์ออกมาและดูเป็นธรรมชาติ ได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมงาน การันตีคุณภาพมากมาย
สำหรับงานวันนี้เนี่ยเป็น Grand Opening ของไหมตัวใหม่ร้อนแรงที่สุดในไทยนะครับ ชื่อว่า iThread ครับผมก็ได้รับความสนใจจากคุณหมอทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ แล้วก็วันนี้เรามีspeaker นะครับ เรียกว่าเป็น international จากเกาหลีเลยนะครับ ต้นฉบับของการร้อยไหมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าติดตามสำหรับไหมตัวใหม่ น้องใหม่ที่มาแรงครับ
ในงานที่เป็นการ launch อันนี้เนี่ยหมอก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนร่วมนะคะ เพื่อที่จะได้มาดูเทคโนโลยีที่มันใหม่ แทนที่เราจะฉีดฟิลเลอร์ลงไปในบางตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่นร่องแก้มหรือว่าหน้าผาก ซึ่งจริงๆแล้วเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างอันตราย เวลาที่เราจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดเนื้อตาย หรืออาจจะทำให้เกิดตาบอดได้ถ้าฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ดังนั้นเนี่ยการใช้ไหมในบางกรณีที่สามารถเพิ่ม volume บนใบหน้าได้เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกการร้อยไหมเพื่อยกกระชับหรือเพื่อเพิ่ม volume สามารถทำได้ตั้งแต่คนอายุไม่เยอะมาก แต่เป็นคนที่เรียกว่าเอ่ออาจจะหนึ่งไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ หรืออันที่สองคือไม่อยากผ่าตัด หรืออาจจะไม่ได้อยากใช้เครื่องในกลุ่มการยกกระชับ ทางเลือกเพื่อความงามมีหลากหลาย ก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอเป็นหลักค่ะ แล้วก็คนไข้ว่าจริงๆแล้วต้องการอะไร